แล้วย่ากับหลาน <laughs> ร้องเพลงให้คุณย่าฟังแล้วค่ะ แม่นล่ะ
แล้วหลงแล้วหลง ว่าเป็นหยัง
<laughs> ร้องในดอกก็ธรรมดาล่ะ วันนี้คุณย่าเทสเสียงให้นะคะ เวทีก็แล้วล่ะค่ะ แสงสีเสียงกำลังพร้อม บรรยากาศหลังเวทีนะคะ วันนี้ ลูกๆพร้อมค่ะ อบอุ่นหลายค่ะ
มีคนฟ้อนในดอก
ไม่แค่ได้ยินเสียงเพลงดนตรีมันอยู่ในหัวใจเราอยู่แล้ว
เอาน้ำเปล่าหนึ่งขวดด้วยนะคะแม่ ติดแบ่งว่าผี
<laughs>
เนี่ย เพลงนี้กำลังดัง
คุณย่านะคะ ให้ลูกให้หลานสาวร้องเพลงให้ฟัง ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อีหลาน้อยก็มาเด้อโซเฟียฝรั่งน้อยก็มา
จ้า
เออจังหวัดตาหัก
พลังหน่อยกันมา คุณยายร้องเพลงสู่ฟังกัน
สวยน่ารัก ม่วนโอ้ยเสียงลูกคอพุ่นนะสะออน เออ ม่วนน่ะย่าเพิ่นก็เซินนำ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
สิย่างต่อล่ะค่ะพี่
ย่างค่ะย่างย่าง
หน้าเวทีน่ะยายหนุ่ยโอ้ยคนหลายเลย คนเต็มหน้า
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าเวทีนะคะเดี๋ยวน้องเสร็จแล้วค่ะอาจจะพาไปเดินเล่นหน้าเวทีค่ะ อยู่โรงเรียนกะเด็กกิจกรรมแล้วก็ไปประกวดร้องเพลงให้โรงเรียน
ใครเห็นใครก็ อืม
เดี๋ยว
เพิ่นก็ได้เนาะ
จ้าเดี๋ยวก็สิไประดับชาติอีกอยู่อุบลนี่ศูนย์รวมอยู่
โอ้ยดีใจนำแม่
สมัยตะกี้หนูยังร้องบ่ทันถือคีย์ได้แม่11 12ปีเว้าตรงๆโลดหนูก็ประกวดร้องเพลงคือกัน อาจารย์เน่าให้ <laughs> 9คะแนนเลย ขอบคุณค่ะคุณย่า ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ต้องฝึกซ้อมบ่อยๆ น่า
ฝากติดตามช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะ
จำแม่นๆ
โปรดโทษขอโทษบักแตงจวดจ้าฟาดบึ้มคณะเอามาเลยขอเอามาเลยขอ
นั่นโอ้ยเก่ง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 
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณย่าอวยพรแล้วนะคะ คุณย่าอวยพรแล้ว คนคิงลุกเนาะ กลับกล้องสิ
นี้นะคะ เราก็สิไป ไปอีหยังเกาะไม่เป็นไร เราก็สิไปอัน ไปหยังเกาะ โอ้ไปหาเราหาดองดังย้ำอยู่หน้าเวทีเฮาถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า
ใช่
เนี่ยดูสิมันได้หน้าหนูไหม
ได้สิ
โอเคไปกันเถอะ
เออ เมื่อจับกล้องจนอันนั้นนี่เนาะ
ตอนเรียนนี้ไม่ควรนะคะ เราสักทีไปหาเลาะ ไม่แน่อาจจะได้แนวกินกลับมาด้วย
เขาทำไมหันอย่างนั้นล่ะคะมันแนมไม่เห็น
ตอนนี้นะคะ คนกลับมาปูสาดจองที่กัน
บรรยากาศหน้าเวที
อุ้ยเกือบต่ำสังกะสี
กับ <laughs> ที่บ้านนอกเนาะ
ตอนนี้คนก็มาจองหน้าเวทีเรียบร้อยแล้วค่ะ เต็มเลย
มานี่แม่สิถ่ายให้หนูหนูก็ไปเดินน่ะ
ไม่หนูอยากถ่ายเอง
กล้องหนูอยู่ไหน
ไม่
ไปนู่น
หนูถ่ายเอง เพราะบางทีแม่ก็ถ่ายไม่เห็นหน้าแม่อย่างเดิม เฮ้ยไปดูแบบ ดูโซนนี้แล้วก็
กล้องโซเฟีย FC บอกว่ามันวินแม่ถ้าสิจับจังสิแล้วมันอันนี้บ่ได้เมื่อไม่ได้จับมา บรรยายไปหนูนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็สิไป หาเลาะเบิ่งก่อนว่าร้านไหนมีหยังแหน่ถ้าได้ถูกใจก็อาจสิได้แนวกลับไปบ้านนะ
ฮะ เวทีกำลังเสร็จนะคะ กำลัง
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังเอา
แสงสีเสียงกำลัง
ป้ายขึ้นนะคะ
ไปยืนถ่ายรูปกับเวทีหน่อยลูกหันมา ไปยืนหน่อย
ไม่มันย้อนแสง
ไม่ย้อนหรอกค่ะไม่ย้อน ย้อนก็จะเห็นคนอยู่ดอกค่ะ
โอเคว่าไป
<laughs> ไปค่ะ ไอ้ยัง
รู้สึกว่าร้อนมากเลยตอนนี้
รู้สึกว่าฮ้อนมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นแบบว่า
เอียง
อันนี้คือแบบพระเจ้าเอาอันนี้มาให้ดู
เอาอย่างมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยังกิน
โอ้ยเด็กตุ๊กตา
อุ้ยได้ตุ๊กตาด้วย
20
ปลาโป๊กเอา
ฮะ
ดอกละซาวนั่นบ่
สองสามดอกซาว
โอ้โซเฟียเธอถึงไม่ถึง3 ดอกแล้วลูก
มันมีอยู่ดอกหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ตัวใหญ่
อุ้ย
ไปดูสามดอกคราวกันเถอะปะ หนูจัดเองไป เลสโก้ ตอนนี้นะคะ พี่น้องเขาก็จะไปปาโป่งกันนะคะ เห็นพี่เขาได้กันเราก็ต้อง
อยากได้ตุ๊กตา อุ้ยบางครูปอได้อย่างผู้ กินหมดไหมคะนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
อีหยังล่ะคะ ไอ้นั่นกระตำหงก็กันค่าถุงจะรออยู่นั่น
หุย
จะจังกลับไปกิน
เดี๋ยวเราค่อยมาดูให้มันละเอียดนะ ตอนนี้เราจะไป อะไรอะกุ้งโคโยตี้
กุ้งเต้น
กุ้งโคโยตี้ก็มา
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
อะไร แม่กินไหมล่ะกุ้งโคโยตี้
โอ้มีหมูกินนั่นหรอบ่แซ่บ
กินเอง
มันต้องมีหมูกินอะ เด้งดึงไหมหนู
หนูย่านเฮ็ดทำเดี๋ยวหนูย่านเฮ็ดแทมโบลีนข้าเจ้าแตก
แทมโบลีนแตก
อะไรดีนะ
นั่นอะไรอ่ะ
เอาไหม3 ดอก 20
โอ้ยมันไปยิงปืนนั่นไป
2 ดอก 50
สองดอก50ดอกเดียว100สามชุด
ไปยิงปืนก่อนก็ได้
อันนี้จ้ะ
เอาไหมอ่ะน่ารักดี
โอ้ยโซเฟียเธอปาไม่ถึงลูกหรอก
ขอซาวหนึ่ง
เชื่อแม่เถอะ
ขอซาว
เอาซาวสิ
ขอซาวหนึ่งอ่ะ
เอาอยู่เป๋ากางเกงหนูข้างหลัง
เป๋ากางเกงหนูก็มี
จ้า เดี๋ยวใส่ลูกโป่งให้ด้วยจ้า
สามอันลูก
แพ้เลื่อนดู มันไม่คมมันไม่เข้า
เออเอา สิปาลูกโป่งเอา
นี่คมแน่นอน
พุ่นพุ่น จ้า
เดี๋ยวนะอย่าถือหัวก็จะอะไรอ่ะ
มาเลยจ้า
บาส เก่งแท้
ถ้าไม่แตกอยู่ตรงไหน
เอ้ยแตกหน่วยเดียว
แต่ดอกเดียวเตี๋ย
แตกดอกเดียว
ไหมลูก
แต่ข้างล่างมันแปลกมากเลย
เอาลูกดอกไปติดข้างล่างของแม่สิ
แม่นลูกดอกน่ะจะไปถือข้างล่างพี่อุ๋งอิงมาแล้ว
เดี๋ยวไปเข้าไปหา
เออโซเฟีย
ก่อนจะยิงปืนกัน
นี่ออกจากปาก
ถ่ายรูปสักก่อน
หนึ่งสองสาม รูปมึงแล้วจ้าหนึ่งสองสามเยี่ยมเลยพ่อเยี่ยมไปที่หนึ่งหนึ่งสองสามโอ้ยหน้าเดียวที่น้องอีแม่กูเว้ยจ้า โอ้ยสวยอะไรเนี่ย
ได้แล้วเนาะของหนูนี่
แม่เนี่ยลูก
จ่ายยัง
จ่ายแล้ว
ได้แล้ว
พี่ปืนพี่
มันเปลี่ยนหัวมันได้หรือเปล่า มันต้องเพิ่มอีกสองตัว
เอากระต้ามานะ
ก็แตะ
ก็แท้แล้วว่าท่านอย่างยิ่งเอา
วิบัตินี้ขึ้น
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ตัวจอย
อ้าว ยิงได้แล้ว
เหมือนจะเห็นตัวนึงมันจะตก ไม่เห็นว่า อันนี้แม่พวงจะยิงนะคะ หนูยิงมาถึงจักตัวเลย
โทษค่ะโทษ
เรียบร้อยไม่เป็นไรค่ะแม่เบิดแล้วไป
แม่เจ็บแขน
ไปหาอะไรกินกัน นี่ว้า แม่มาดูของเล่น มีของเล่นด้วย มีไข่ขี้เกียจ ทำไมมันมีหลายอย่างมัน ไป มันตะมุตะมีมากเลย อันนี้นะคะขณะนี้ก็ไปว่า
มันบินเธอเวลาเธอถือเธอสิบ่เบิ่งกล่องนะลูกแม่จึงบ่ให้เธอถือ
เฟรนช์ฟรายชีสบอล KFC อะไรกันอยู่
กินให้หมดนะจ้าซื้อไปแล้วลูก
Yes sir.
ประกาศ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
เอาแม่นยังล่ะ
อันทั้งนี้มีสบู่ด้วยค่ะ200สบู่6ก้อนแถมบัตรเข้างานฟรีนะคะ พี่น้องยางมากผู้ใดต้องการสบู่พี่น้องคะเดินมาทางนี้นะคะ200สบู่6ก้อนและก็บัตรชมคอนเสิร์ตฟรี1ใบนะคะมีจำนวนจำกัด
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีแจ็คสูตรค่ะคุณแม่เอมี่ค่ะ
สบู่เนี่ยค่ะไป พี่เสดอเพิ่นผู้งามมาจ้ะ
มาดีเนี่ย
เพิ่นให้น้ำในได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาจะสี่ถ้าเขาไปเลยค่ะ
สวย
สบู่ค่ะสวยจริงต้องอิงออนนะคะ
สาวข่อย
<laughs>
วันนี้ สาวหน่อยเพื่อนบ้านเพียงพี่น้องค่ะบัตรหน้างาน140 บาทค่ะแต่ว่าที่บูธอิงออนของเรา200 บาทแถมสบู่6ก้อนบัตรฟรีด้วยนะคะวันนี้
เป็นอัน เพิ่นอยากเป็น
อย่าเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เพิ่นบ่จ้างแต่ว่าเป็นเอง
เอาคือมี
เล่เข้ามาเล่เข้ามาซื้อไส้กรอกอยู่กับมาพี่เด้อแม่เด้อไส้กรอก
ม่วนบ่เอี่ยพะนะ
สบู่สบู่
โซเฟียไปถือ
มวนบ่เอื่อยวะฮะ เออเอื่อยกับน้องก็สิได้
เดี๋ยวเด้อ
เอาขายสบู่กันแล้วค่ะ
แม่ ฝากนี่บัดนี้ ขอบคุณค่ะ ใส่แม่นี่ละ เลขเข้ามาเลขเข้ามา อยู่นี้ไม่มีแจกค่ะมีแต่ขายขอบคุณค่ะ200 บาทค่ะพี่น้องคะ200 บาทค่ะ6ก้อนสบู่6ก้อน200 บาทแถมฟรีบัตรชมคอนเสิร์ต1ใบนะคะพ่อค่ะแม่ขายร้านใดเอื้อยมีละบอสบู่ เอาใส่บ่หันเบิด ป๊าดแม่นถูบ่ช้องเดียนหรือใส่ก้อนนึง <laughs> สู้เลยนะพี่น้องคะสบู่นะคะสวยจริงต้องอีออนพี่น้องฟองเยอะฟองมากนะคะระวังน้ำไม่ดีๆเพราะว่าฟองเยอะเกินไปนะคะใส่เรียบสะอาดทุกหมองทูหมองได้ขาวหมองหันค่ะพี่น้องคะเลขเข้ามาเลขเข้ามาค่ะ200 บาทแถมฟรีนะคะบัตรชมคอนเสิร์ต1ใบสบู่6ก้อนค่ะพี่น้องคุ้มกว่านี้บ่มีแล้วค่ะ เดินเข้ามาเลขเข้ามาค่ะซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะรำขายสบู่นะคะ ต่อไปจะเป็นการล่ำขายสบู่อีหล่าจัดไปลูก ตอนนี้เกิดการหนิ่งกันเกิดขึ้นนะคะ มื้อนี้ผู้ใดนะคะบอกให้ในมีหมองนั่งนะคะ มาก่อนนั่งหน้ามาช้ายืนนะคะตอนนี้หน้าเวทีสาดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะคนไหนที่จะเต้นกรุณาขยับไปลำโพงข้างซ้ายและข้างขวานะคะเพราะว่าข้างหน้าอีแม่เฮาปูสาดเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะแม่ อีแม่มาแต่ใสค่ะ สีชมพูขอนแก่น ป้าพี่น้องไทยขอนแก่นกับมาหลายค่ะพี่น้องค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะตอนนี้ อีพ่ออีแม่ผู้ใดบ้านเนี่ยซื้อบัตร
บ่ไกลกันแน่เนาะพ่อนะ
ฟ้าวเด้อค่ะหน้าห้านตอนนี้ บ่มีแล้วค่ะบ่มีหม่องปูสาดแล้วเพราะว่าเพิ่นปูไว้แต่บ่าย 3ค่ะพี่น้องค่ะ ท่านผู้ใดอยากฟังหมอลำยางมาทางนี้ค่ะ อันแม่นบ่ซื้อสบู่พวกหนูกะล่ำค่ะเพราะว่าปวดท้อง ปวดท้องล่ำ ยินดีต้อนรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาหน่อยสุขูสุขคนค่ะตอนนี้อยู่ที่บูธอิงออนนะคะสวยจริงต้องอิงออนนะคะ
ได้ต่อคิวกันแล้วนะคะได้ต่อคิวกันแล้ว
200 บาท แถมฟรีบัตรชมคอนเสิร์ต1 ใบนะคะ สบู่6ก้อนค่ะพี่น้องคะซ้ำได้ฟรีๆ ป้าอีแม่เข้ามาแล้ว น้องขายเลยลูก แพ็คละ200บักขามแม่ อันนี้บักสมมะละกอ
ซื้อสบู่คุ้มกว่านะแม่
อันนี้น้ำนมจมูกข้าว
จริงๆ ก้อนหนึ่งกับ
ขั้นเป็นภาษาบ้านเฮากับน้ำเขามาโอ้บ่เรียน
35 แล้วเนาะมันบ่
<laughs>
ใช้ดีมันหอม
นี่ค่ะแม่ว่าบักขาม
ป่าโตมาขายดีแถวบันทบู สวัสดีค่ะ
อันนี้บักขามแม่
กินข้าวแล้วยัง อันมาหอด4 โมงแรง
มีบักขามมีน้ำนมจมูกข้าวแล้วก็มีบักสมโอ
ย่างวนอยู่น้ำมูนี่ล่ะ วนไปวนมาหาศาสตร์เห็นลืมว่าศาสตร์ขึ้นรถ
บักสมโอพะนะ บักสมมะละกอค่ะแม่
ตานายค่ะกันยังวะ
200 บาทนะคะได้สบู่6ก้อนได้บัตรชมคอนเสิร์ตฟรีอีก1 ใบนะคะอาร์ตมาแล้วพี่น้อง
จ้านั่งเต้นใหญ่ล่ะ ป้านมาขายดีแท้ฮะนี่
อาร์ตมาขายดีแถบบันนี้ว่าแม่นสิได้เปลี่ยนแผนกซะบ่บันนี้ ลามา แล้วแม่
แม่นจ้า
อาติพรมาแล้วเสียงแซวแซวพี่น้องเอิ้น
แพง
ล่าสุดพี่เขาไปเป็นอันนี้แล้ว
ถาม
พี่พอมแปมไปเป็นอันนั้นแล้ว
ทั้งผู้สาวผู้บ่าวทั้งพ่อเท่าแม่เท่า ฟังเสียงเบาแล้วจมหา
แม่นบ่แม่จ้า
ซื้อ 3แพ็คล่ำซ้ำนี่ค่ะซื้อ10แพ็คล่ำอีก เลขเข้ามาเลขเข้ามาค่ะพี่น้องคะ200 บาทแถมฟรีบัตรชมคอนเสิร์ต1ใบได้สบู่ไปถูอีก6ก้อนค่ะพี่น้องปกติซื้อตามร้านค้าร้านขายนะคะ38ถึง39 บาทพี่น้องคะแต่วันนี้เรามาในราคาโปรโมชั่นค่ะพี่น้องคะจำนวนจำกัด100ใบ100ท่านแรกค่ะพี่น้อง200 บาทนะคะวันนี้ได้สบู่6ก้อนบัตรชมคอนเสิร์ต1ใบนะคะแม่นเฮาซื้อบัตรชมคอนเสิร์ต1ใบเฮาก็บ่ได้สบู่ได้ค่ะเพิ่มอีก 60 บาทเราได้สบู่แม่มาซื้อสบู่
แม่นจ้าแม่ แล้วฟองเยอะด้วย แม่นหนูบ่ตัดเลยเด้หนู เล่นทั้งก้อนเลย
สวยจริงต้องอิงออนนะคะ หมอลำเริ่มทยอยมาแล้วค่ะคุณแม่ ซื้อตั๋วทางคุณค่ะ140 บาทค่ะ140 บาททางนู้นค่ะ
เป็นฝอยๆแล้ว
แต่ว่าเพิ่มอีก60
จ้า
บาทได้สบู่ได้แม่
อ๋อ เอออ๋อจ้าแม่จ้าโอ้ยรถมา
เลขเข้ามาเลขเข้ามานะคะ
แม่นจ้า
ผู้ใดว่าซื้อก็ต้องซื้อค่ะงานนี้เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ ปกติ38 บาทต่อ1ก้อนวันนี้เราไม่ขายเราขาย6ก้อน200 บาทแถมบัตรฟรีด้วยนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ
เฉลี่ยแล้ว6 38
ป้านมาขายดีแท้
4 24 ปาด โอ้ก้อนละ20 กว่าบาทพี่น้องค่ะได้บัตรฟรีพร้อมได้ค่ะพี่น้อง เอา พี่แก้มแดงมาได้ยังไงคะนี่ โอ้ยมาซื้อสบู่จัดเลยค่ะพี่200 บาท6ก้อนค่ะได้บัตรชมคอนเสิร์ตฟรี1บัตรด้วยนะคะ ลดนมน้ำนมข้าว มาแล้วค่ะพี่น้องคะเลเขามาเลเขามาค่ะ
รับเอิญเพิ่นจะก่อนแน่
ล้ำเอิญเพิ่น แม่อยากฟังล่ำบ่ค่ะแม่ซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูสิสมนาคุณโดยการล่ำไม่ฟัง
หกสุดเลยเนี่ยน่ะ
หกสุดบ่
แมนเอาเลย
ปาด
ลามลาม
ล่ำเป็นล่ำ
เอามาฟังล่ำเด้อบัดนี้